ว่าไปเรื่อยอีกมีอีกแยะ
น้องวุฒิมางง
เดี๋ยวมันก็มาอีกวันเนี้ย
งงเลยเนี่ยนะ
กี่ล้านเนี่ย
เมื่อวานน่ะหมดสี่สิบแปดน่ะหมด
กี่ล้านเนี่ย
อันนี้แสนกว่าบาท
โอ้โห
อือหือ
โอ้โห
ตรงเนี้ย
ปลูกเงินแสนหาง่ายนะเนี่ย
ส่วนแม่หญิง
โอ้โห ซื้อของเหมือนซื้อขนมอย่างเงี้ยนะพูดถึงเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหม
อ่าส่วนใหญ่ๆเขาไม่ทำเล่นๆเหมือนเราอะนะ
เออเนี่ยดู
ก็เขาลองมาแล้ว บริษัทหลายบริษัทแล้วเข้าไปทำแล้ว
อืม
ไม่สำเร็จ
เนี่ย นี่กี่สวนเนี่ยพี่ตี
ฮะ
กี่สวนซื้อ
ส่วนเดียว
สวนเดียว
<laughs>
โอ้โห
ส่วนนายก
น้องวุฒิมาด้วยน้องวุฒิ
อืม
วันนี้มาทำอะไรครับ
อ๋อมาหาความรู้ครับ
เออสวนอยู่ไม่ไกลจากพี่กบเนาะ เออ วันนี้เห็นการซื้อของแล้วเป็นไงมั่ง
อึ้งเลยครับ สวนใหญ่ๆเขา ลงทุนเยอะ
เขาขนาดนี้อะนะ
อืม
อ่า
เออทำไม
ส่วนแม่หญิงสุภาการ
คือเดี๋ยววันที่สิบเอ็ดเราไปเอาวิชากัน อืม นี่ก็เอาไปลงที่ไหนเนี่ยเนี่ย
โยลิปไปปลูกในปากแพทย์
อ๋อ
ไปล้อมที่ใหญ่ไว้
อ๋อ
ตัวใหญ่นะ
เฮ เฮตีเนี่ย
เนี่ยรอยเท้าขนาดเนี้ย
อือหือ
โห
ไปล้อม
เขายูคาลิปกลิ่นแรงใช่ไหม
เออเขาไม่ชอบกินเขาแสบจมูกเขาแสบ
ไม่ชอบกลิ่น
อ๋อ
แสบงวงเขา
อืม
ยูยูคาลิป
อันนู้นของเก่ามันเลยตายน่ะ
อืม
อืม
อ๋อ
เดี๋ยวไปเคลมเขา
ตัวนี้มีอะไรมั่งนอกจากมีซอยพัดแล้วมีอะไรอีกพี่
อ่ามีสี่สิบแปด
ไหนเอามาดูหน่อยที่พี่
อ่า
นะใส่โชว์ให้
เอจี
ดู อันนี้คืออะไรอันนี้ของแถม
อ่าของแถมใช่
โอ้อันนี้ซื้อสามแถมหนึ่ง
ใช่ใช่
เอาแบบไหนเอาลองมาดูที่โปรโมชั่นตอนนี้มีมีเดือนหน้าด้วยนะเดือนนี้ก็เริ่มเดือนหน้า
อันนี้ สายพัด ใช่เดือนหน้าอีกเดือนหนึ่ง
อันนี้คือ
ซอยสายพัด
ซอยพลัส เออส่วนนี้สี่สิบแปดสิบแปดแล้วก็ เอ จี
อ่า
และอีกตัวมีอะไรบ้างพี่
อ่ามีแค่สามตัว
อ๋อ
ที่ไปซื้อเมื่อวาน
ไปซื้อมาบาน
ใช่
เอามาสามตัว
ใช่ พอมันขาด ขาดสามตัว
ทำไมเนี่ยถึงบอกว่าในคลังมันหมดสต็อกเนี่ยเพราะว่าพี่ตีเนี่ยแหละ
สีเหมาหมดเลย
นะ เอาหมดเลย
มันจังหวะคนอื่นซื้อด้วย
<laughs>
ไม่ใช่ผมซื้อคนเดียว
นี่ชาวสวนนะฮะ
อ่า
ไม่คิดว่าเป็นนักธุรกิจนักการตลาดหรือพ่อค้าอะไรนะชาวสวนแท้ๆเลยนะ
อ่า
แล้วลุยสวนวันหนึ่งกี่สวนพี่
อ่า ส่วนใหญ่อะได้แค่สามสวน วันหนึ่งอะ
อืมสามสวนมืด
เราตั้งไว้หกเจ็ดนะ แต่ไม่ทันเนาะ มันมืดก่อน
อืม เป็นไงรู้สึกว่าเป็นไงได้ทำงานตรงนี้
มัน ชาวสวนเหมือนเขามีความหวังนะ
ครับ
พอเราไป อย่างสมมติอันเนี้ยไซพัดเนี่ย
อืม
มีทั้งบาซิลัสซับพิลิสมีทั้งอาหาร
อืม
พอฉีดลงดินเข้าไปเงี้ยโอ้โหดินมัน
เรามีแล้วนี่โบลอนเราใส่อีก
มันฟื้นอะ
อืม
ไส้ดงไส้เดือนมาแล้วก็
อืม
อ่า มันเหมือน อ่า มันไปกำจัดพวกเคมีในดินอะ
อืม
ไปย่อยไปย่อยฟอสฟอรัสเนี่ย
คือ คือชาวสวนได้รับการตอบรับดี
อ่า
น้อง น้องวุฒิ น้องวุฒิเนี่ยสั่งอะไรเพิ่มครับ ที่มาใช้ในสวน มีคนถามนะว่าน้องวุฒิใช้ปุ๋ยอะไรยังไงอะไรเงี้ย ทางบงทางใบอะไรยังไง
ก็วันนี้ว่าจะไปซื้อ เอ จี ซิงค์
เอ จี ตัวนี้ แล้วซิงค์สังกะสี
ครับ สังกะสี
แคลเซียมโบรอนด้วยใช่ไหม
แคลเซียมโบรอน
สามสิบศูนย์ศูนย์
เห็นเห็นสั่งผ่านมือถือแล้วไม่ใช่เหรอเมื่อกี้
ก็สั่งผ่านแล้วครับ
แต่ว่าอยากได้ของเลย
อยากได้ของเลยต้องไปซื้อที่ช็อป
อ๋อ อ๋อ อืม เออ จริงๆแล้วนอกจากมีผลิตภัณฑ์เกษตรแล้วก็ก็มีผลิตภัณฑ์เรื่อง เอ่อ อย่างอื่นด้วยเนาะ
อย่างอื่นครัวเรือนสุขภาพอะไรก็มี
อืมครัวเรือน เออ
ครับ
แล้วตอนนี้สวนเป็นไงมั่ง ดอกมาดีไหมฮะ
ดอกเริ่มมาดีแล้วครับ
ครับ
เมื่อวานก็เข้าน้ำไปชั่วโมงครึ่ง
อืม ชั่วโมงครึ่ง
ใช่ครับ
เอ่อ อย่างที่เฮียตีว่าคือยังไงนะเข้าน้ำ
เดี๋ยวเราตีวงวงแคบๆอ่ะ
คือแคบ
อืม
แล้วลดลดให้อิ่ม ก่อนเราให้น้ำขึ้นมาตามนิ้วอ่ะ
อืม
อ่าเนี่ยแล้วก็เว้น อ่า เว้นสักสองวัน
อืม
แล้วเราก็มาลดให้อิ่มเหมือนเดิม
ให้อิ่มเหมือนเดิม
ใช่
อ๋อ คือเรื่องน้ำเป็นเรื่องสำคัญ
แล้วเราก็ใช้ อ่า โดโลไมต์ โดโลไมต์ยังมีแคลเซียม มีแมกนีเซียม
ครับ
อ่า ไร่หนึ่งประมาณร้อยกิโล เราก็หว่านทั้งผืนเลย
มันทั้งผืน
ให้มันกดไนโตรเจนไว้ ไม่ให้มันเป็นแขนง
อ๋อ อ๋อ โดโลไมต์นี่คือตัว ตัวกดเลย
ใช่ อ่า
ไร่หนึ่งร้อยร้อยกิโล
ร้อยกิโล
ช่วงตีนหนูขึ้นก็ไล่ใส่เลย อ่า
อ๋อ
หกไร่ก็หกร้อย
เราไม่ต้องกังวลเยอะไง
อ๋อ
อ่า บางทีเราฝนมันตกมั่งอะไรมั่งไนโตรเจนก็เกินเงี้ย
สอบ ไร่หนึ่งสี่กระสอบ
มันก็ไปลด
ใช่
ไนโตรเจนลงได้
ใช่ใช่
อ่า ลองใช้แนวทางนี้ดู
อืม
สองสี่ยี่
ก็ได้ เพราะเรา
สี่กระสอบ
อ๋อ
เราทดลองเอง แล้วเราก็บอก
ครับ
จากประสบการณ์ตัวเอง
อืม
ครับ อาจจะเป็นถูกกระสวนของทุกคนก็ได้
ก็อะไรที่ทำแล้วดีนะ เอาลองไปใช้ดูได้เนาะ
อ่า ใช่
ไม่ได้มีวิชา ค่าวิชาก็ไม่ได้ ไม่ได้เสีย
อ่า เราไม่รู้ว่าใครทำถูกทำผิด
เนาะ
แต่เรา
เออ
อันนี้เป็นประสบการณ์
ใช่
ลองทดสอบ
ใช่อ่า
ทดสอบนะ เออ น้องพลอยนี่ เนี่ยดูให้ชาวสวน ทำสวน เป็นไงชอบใช่ไหมฮะ งานสวน
ค่ะ
เกิดมาทำสวนตั้งแต่เด็กๆเลยใช่ไหมฮะ
เพราะ ใช่ค่ะพ่อแม่ทำสวน
แล้ว พ่อแม่ทำสวน แล้วปีนี้สวนตัวเองรู้สึกยังไงบ้างครับ ประทับใจไหม
ประทับใจค่ะ
พอใจตรงไหนหรือมีอะไรจุดอะไรที่ ที่เราแบบ อืม ปีนี้มีความหวังมากๆเลยอะไรเงี้ย
ก็คือรู้สึกว่าทุเรียนปีเนี้ยโตกว่าปีที่แล้วเยอะมาก
อืม
ค่ะ
ปีนี้ห้าปีใช่ไหมทุเรียนห้าปี
ใช่ค่ะปีนี้เข้าปีที่ห้า
อย่างที่น้องวุฒิว่าเมื่อสองปีที่แล้วอาการเหมือนว่า
เหลืองเหลืองแคะแคะแกน
หลายคนบอกว่า
อืมแคะแกนไม่ค่อย
แกน
แคะแกน
โต
มันเป็นยังไง ทำไมเรามาแก้ไขยังไงอ่ะ
ก็เริ่มต้นที่ดินก็ต้องจบที่ดิน
อ๋อ
ใช่ ดินดินต้องดีก่อน
อ๋อ
ครับ ดินจะตอบโจทย์ทุกอย่างเลย
อืม ดินน้ำ
ใช่ครับ
นี่ตีดินน้ำลมไฟป่ะ
ใช่ดินน้ำลมไฟเหมือนกับตัวเราแหละ
อืม
ถ้าดินดีน้ำดี
สี่ธาตุ
อ่าระบบ
อืม
อ่า แสงดี
เออ
อ่า มันก็ทำให้ต้นไม้โตโตดีขึ้น
จริงๆต้นไม้คือสิ่งมีชีวิตอะเนาะ
อ่า ใช่ครับ
มันคือคนเหมือนเราอะอืม
อ่า ลมก็มีองค์ประกอบ เราก็เปิดช่องเปิดอะไรให้ เหมือนเราติดแอร์
อืม
อ่า พอทุเรียนต้นมันไม่ทึบ การระบายอากาศดีมันก็ให้ผลผลิตดีขึ้น
อ๋อเนี่ยเป็นมุมมอง
อย่างที่เราเราตัดปลายนะแต่เราจะติดแอร์เปิดช่องลมให้เขา
ใช่ เรื่องเรื่องการตัดแต่งกิ่งเนี่ย
ใช่
บอกตรงๆว่าพี่กบเอ่อพอมาเจอแนวเฮตีพี่กบชอบนะกิ่งหน้าก้ามกิ่งตัดปลายกิ่งอะไรเงี้ยแล้วแล้วเราไม่ต้องไป
อ่า อ่า มันมีช่องลมไง โปร่งดี
เออมันมีช่องลมมันโป่งแล้วเราเราต้นเล็กก็สามารถไว้ลูกได้เลยอ่ะเพราะว่า
ใช่
กิ่งมันอวบ
สำคัญสุดคือแมลงมันลดลงเยอะ
อืม
เพราะว่าอากาศมันถ่ายเทอะ
ครับ
แมลงมันบางครั้งก็อยู่ไม่ได้บางทีไอแดดเข้าไปมั่งเงี้ย
อ๋อ
อ่า ถ้ามันเราไปไว้ทึบเลยมันก็เย็นเกินไปมันก็เป็นแหล่งเพาะเชื้อได้
อืม
อ่า
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวไว้มีโอกาสขอไปชมสวนน้องวุฒิอีกนะเพราะว่ามีเพื่อนๆหลายๆคนเอ่ออยากอยากทราบแนวทางอยากเห็นรายละเอียด เนาะ
พี่ฉัตรพงษ์อยากมา
ขอบคุณมาก
ครับ
นะมีคนอยากมาดู
ดู สวนใหญ่ที่ที่ที่ละโอกอะ
อืม ใช่แล้วก็วันที่สิบเอ็ดเดี๋ยวพวกเราคงไปเอาวิชามาอีก
ผมไป อ่าที่สิบเอ็ด
เนาะไปด้วยกัน
ค่ะ
เผื่อใครอยาก
สิบสิบเอ็ดกันยาหกแปด
อยากไปเอาวิชาที่จันทบุรี
ใช่
ใช่ค่ะ
เขามีการ
ไปก็ไปก็ผมได้ ไปเจอผมด้วย
อ๋อ
ใช่สำคัญไปเจอผม
<laughs> มีใครจะไปด้วยมั้งเนี่ยมีไปกันนะ
ไปผมไปครับ
ไปค่ะไปค่ะ
พี่กบก็มีเพื่อนไปด้วย
ครับ
เออโอเคขอบคุณมากวันนี้นะฮะก็แบ่งปันประมาณนี้
ครับ ขอบคุณครับพี่กบ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ